ก็สวัสดีนะคะ ชื่อกอบทิพย์อัจฉริยะโสพลนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตมาเป็นหญิงเดียวนะคะ ก็มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วก็การตลาดของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆเชียงรายยูไนเต็ดทุกท่านนะคะ ที่ร่วมให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ ยืนเคียงข้างกับเชียงรายนะคะ ไม่ว่าวันที่เราจะผิดหวังนะคะ วันที่ผลงานจะแย่นะคะ จนมาวันนี้นะคะ วันที่เราได้ขึ้นมาอยู่บนลีกสูงสุดของประเทศแล้วนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของทีมนะคะ ที่ได้ทำให้กับแฟนๆชาวเชียงราย แล้วก็ชาวเหนือ รวมทั้งแฟนเชียงรายยูไนเต็ดในภาคอื่นๆทุกๆท่านนะคะไงก็ขอยกเครดิตนะคะ แล้วก็ความสำเร็จทั้งหมดให้กับแฟนๆด้วยค่ะ ค่ะสำหรับเป้าหมายในปีหน้านะคะเราก็หวังว่าจะทำผลงานที่ดีนะคะ บนลีกที่สูงสุดนะคะ ถึงแม้เราจะเป็นทีมเล็กๆนะคะ ที่มาจากต่างจังหวัดห่างไกลนะคะ อยู่เหนือสุดในสยามเลย เราก็หวังว่าจะทำผลงานที่ดีนะคะ อันนี้คือสาเหตุที่เราเลือกกว่างโซ้งนะคะ มาเป็นสัญลักษณ์ของสโมสร เพราะว่ากว่างโซ้งเนี่ยเป็นด้วงใช่ไหมคะ ตัวเล็กๆที่อยู่บนขุนเขา ห่างไกลนะคะ แต่ว่าก็ มีกำลังใจนะคะ สู้ตลอดจนได้ฉายาว่าเป็นนักสู้แห่งขุนเขา เราก็หวังว่าทีมเล็กๆห่างไกลอย่างเราเนี่ยจะสามารถทำผลงานได้ดีบนลีกสูงสุดไทยพรีเมียร์ลีกปีนี้ค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเชียงรายยูไนเต็ดน้องใหม่ในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับ มาถึงอีกหนึ่งทีมครับ.